ไปไหน ไม่เอา
อารักเจ้าหนุ่มบุญนำ
นี่ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยว่ามึงเป็นใครเออใหญ่คว้างนา เฮ้ยกูจะเข็นกูจะฆ่าเดี๋ยวกูจะเข็นกูจะฆ่าเอ้ยให้บรรลัย ขึ้นกระสูงไอ้กู
ฟังเอ่ยฟังคำเอ่ยที่กล่าวใคร
เฮ้ย
บอกไอ้แชมป์จงรู้เอาไว้บอกไอ้แชมป์จงรู้เอาไว้เอ้ย มึงตายแน่
เอาวะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มเอ็กซ์น่ะ
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้น
มาหาคนอยากอายได้ไง
ใครไม่สำคัญแต่นี่แฟนเราถ้าอยากได้ข้ามตัวไปก่อนด้วย
เอ็งเข้ามาเลย เฮ้ย
มาครับ นี่ครับไม่ครั้งไม่
ยังไงมึงพัฒนามาเนี่ย เอาไปไม่ได้ ไม่มึงจะทำร้ายลูกกูเหรอฮะมึงทำลูกกูเนี่ยฮะไอ้คนนั้น
ใจเย็นก่อนนะแม่นะค่อยๆพูดค่อยๆจานะแม่
ช่วงนี้หนัก
ไปด้วยไปด้วยมึงยังไงมึง
แม่จ๋า
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีกอะฮะแล้วมึงมาทำไมมึงมาทำไมมึงบอกกูสิมึงพูดเลยมึงมาทำไม กูจะไปรอนะมึงพูดสักทีมึงพูดสิกูบอกให้มึงพูดมึงพูด พูดสิทำไมมึงไม่พูดมึงพูดสิมึงพูดสิไหมมึงชี้แจงกูมามึงพูด
แม่ หายใจทางไหนคะ
ทำไมไม่พูดแม่ก็เลยต้องพูดไงลูก
เดี๋ยวก่อนคุณแม่ฟังเหตุผลก่อนวาสนาเนี่ยจะบอกคุณแม่ให้รับรู้เลยนะ
อะไรลูกมันใช่ไหมมันเป็นคน
ไม่ใช่พี่บุญนำมาเขาไม่ได้ผิดไอ้คนที่ผิดนั่นมันก็คือไอ้เตี้ยนี่แหละ
โถดังแอ๊กว่าเราซะได้
ไอ้คนนี้เหรอ
มันเลยปั้มฉันมาจ้ะคุณแม่
มันทำอะไร มันปั้มลูกมาเหรอไอ้คนนั้นแม่จัดการเองเฮ้ย ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงเป็นเจ้าเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นเจ้าหรือไงมึงคิดว่ามึงหล่อเหรอมึงมาปั้มลูกกูเนี่ยมึงรู้ไหมรูปร่างลูกมึงกับรูปร่างลูกกูเนี่ยมันเหมาะสมกันไหมมึงคิดจะเอามันเป็นไงมึงอะสั่งเอา
อย่าเล่น เฮ้ย มึงจะหยุดพูดไหมเนี่ย
ไม่พูดเลย
เดี๋ยวฟันปากเลยไม่ต้องพูดมาก นี่จะได้เราตัวรู้จักเขาเจ้าเองมีนามราชมานพศรีนุชาของแต่พี่อัศนัย เป็นเจ้า
ไอ้นำ
ดูรูปร่างเจ้าด้วย
ไอ้คนนี้ใช่ไหมที่มาล้อกับมึงเมื่อกี้เนี่ยกระดาษไหมเพคะ
ทำไม
เมื่อกี้สงสัยจะปลิบออกมาแล้วน่ะ
ไม่ปิด
ไม่ปลิบเหรอ อ๋อแล้วยังไงเพคะ คือมาปั้มลูกสาวของฉันอยากได้ลูกสาวของฉันเป็นเมียเหรอ
นี่ลูกสาวแล้วเนี่ย โอ้โห ลูกสาวแม่ยังสวยอยู่เลย แหมอวบอึมได้ใจจริงๆ
บ้าแล้วพี่โอ๊ย พูดอะไรอะ
นี่คุณหญิงพูดตรงๆเลยชอบลูกสาว
แม่คะ ชอบลูก
อยากจะขอแต่งงานด้วย
แม่ ไม่นะ
แม่อย่านะ
ไม่ อะไร
แม่อย่าให้นะจ๊ะ
ทำไม ไม่ตายแล้วลูกสาวสวยมีลูกสวยก็อย่างนี้แหละค่ะแม่พันนีนี่พระองค์คะหม่อมฉันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยกให้ใครดี
แล้วเจ้ายังไงคุณหญิง
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคะหม่อมฉันมีเกมให้เล่นดีกว่าถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งหาทองมาให้หม่อมฉันหนึ่งหีบไม่เมื่อไหร่หม่อมฉันจะยกวาสนาลูกสาวของฉันให้เป็นคู่แต่งงานเลยไหมคะ
ตกลงเลยคุณหญิงเฮ้ยเดี๋ยวเธอได้เจอกันแน่
พี่บุญนำเข้าบ้าน
เจอกันแน่คุณหญิง
เข้าบ้าน
เพราะความรักฝังใจเอ่ยไอ้บุญนำเพราะความรักฝังใจเอ่ยไอ้
เป็นหวานใจด้วย
นำ เป็นสิ่งที่เราต้องทำเอ่ย นำทองมา รอพี่ก่อนนะวาสนา แม่ทำได้เอ่ยไม้วิวา แม่ทำได้เอ่ยไม้วิวาโอวาทเอ่ยวาสนาเอ่ย ข้าต้องการ
ชมการแสดงกันต่อนะครับจากท้องเรื่อง สลับร่าง